ที่จบไปใน EP 1 นะคะ เป็นการอ่านตามเนื้อหาของผู้เขียนและผู้แปลเลยนะคะ แต่ว่า EP ที่ 2 เนี่ย ขอเป็นแบบสรุปดีกว่านะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาของท่านผู้ฟังมากนัก จะทำให้เข้าใจถึงหลักการและก็นำเทคนิคไปใช้ได้ง่ายกว่าค่ะ แต่ท่านที่ชื่นชอบเนื้อหาที่เป็น ฉบับเต็มนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างทำให้คิดตาม สามารถอ่านได้จากหนังสือเลยนะคะ หนังสือชื่อเปลี่ยนแค่ 1% ชีวิตดีขึ้น 100% ค่ะ สิ่งที่เคนได้จากการไปพบคาร์ลอสในบทที่ 2 เคนสรุปได้ 5 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 วิธีเพิ่มแรงจูงใจที่ดีที่สุด คือการเพิ่มการกระทำค่ะ แล้วก็ข้อที่ 2 ยิ่งทำอะไรได้นานมากขึ้น ก็จะยิ่งมีแรงจูงใจให้ทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น ข้อ 3 ให้เริ่มต้นด้วยการลงมือทำ แม้จะเป็นการกระทำเล็กๆน้อยๆก็ตาม ข้อ 4 คือต้องชัดเจนในเรื่องของเป้าหมาย 5 เลือกการกระทำหรือพฤติกรรมที่ช่วยให้บรรลุเป้าหมาย คือประสิทธิผลและลงมือทำสิ่งนั้นจนเก่งคือประสิทธิภาพ เราจะไปต่อกันที่บทที่ 3 เลยนะคะ ในบทที่ 3 เป็นเรื่อง หลักฟิสิกส์เกี่ยวกับความสำเร็จ วิธีเพิ่มพลังในตัวคุณ เป็นสัปดาห์ที่ 3 ที่เคนจะต้องไปพบกับแพท ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ทางด้านฟิสิกส์ที่มีผลงานได้รับรางวัลมากมายนะคะ แพทใช้หลักของ 20-80 ค่ะ ใช่คุณฟังไม่ผิดค่ะ 20-80 ไม่ใช่ 80-20 เหมือนที่เราเคยได้ยินกันมาใช่ไหมคะ มันเป็นผลลัพธ์เหมือนหลัก 20-80 ของพาเรโตนั่นแหละค่ะ ที่บอกว่า 80% ของความมั่งคั่งของคน 20% และจะพบได้ทุกที่ที่มันมีความสัมพันธ์กันก็คือโดยเฉลี่ยแล้วสินค้า 20% ของบริษัทสร้างรายได้ให้กับบริษัทถึง 80% เพราะฉะนั้นหลักการของ 20-80 เนี่ยเป็นหลักการ ที่ใช้พลังของแรงงัดค่ะ เพราะแรงงัด เป็นเรื่องของตัวเราโดยตรง ทุกการกระทำจะทำให้เกิดผลลัพธ์ พลังของแรงงัดเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆได้ ในวิธีการที่เราทำสิ่งต่างๆ ก็สามารถจะส่งผลที่ยิ่งใหญ่ได้มากกว่าผลลัพธ์ที่ได้ สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญก็คือพฤติกรรมค่ะ ที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ตัวของผลลัพธ์เองนะคะ พฤติกรรมก็คือการกระทำที่เราเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงแบบเล็กๆน้อยๆ แต่ต่อเนื่องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้นั่นเองนะคะ ในกฎ 80-20 ของพาเรโตเนี่ยเขาบอกว่า 80% ของผลลัพธ์มันเกิดจาก 20% ของสิ่งที่ทำ ซึ่งเป็นการมองกลับด้านกันค่ะ มองผลลัพธ์ที่ทำแค่ 20% และส่งผลต่อชีวิตเรา 80% เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไปโฟกัสเรื่องเล็กๆ ที่ทำให้ชีวิตดูยุ่งยากแล้วก็เหนื่อยมากขึ้น แต่ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นในทุกๆปี ปัญหาของมันก็คือคุณออกแรงผิดค่ะ ถ้าคุณออกแรงถูก คุณก็จะไม่เหนื่อย แพทนะคะ เขาบอกว่าถ้าเรามีความสุขขึ้น ผลของความสุขจะแพร่ออกไปเป็นระลอกคลื่น ส่งให้คนที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งตรงนี้มีผลการวิจัยนะคะว่าถ้าเรามีความสุขขึ้น เพื่อนบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเราก็จะมีความสุขมากขึ้นถึง 34% เลยนะคะ และถ้าเรามีความสุขขึ้น คนในครอบครัวเราจะเป็นสามีหรือภรรยาของเรา ก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้น 8% ญาติพี่น้องของเรานะคะ ที่อยู่ใกล้ๆ ก็จะมีความสุขขึ้น 14% แค่เรามีความสุขคนเดียว เห็นไหมคะว่าคนรอบข้างของเรา ทั้งครอบครัวและคนภายนอกจะมีความสุขตามเราไปด้วย และที่แน่ๆ มีคนที่อยู่ไกลกว่านั้น เช่นเพื่อนที่อยู่ไกลออกไปนะคะ ก็ยังมีความสุขได้ถึง 25% แล้วก็มันมหัศจรรย์มากคือเพื่อนของเพื่อนที่ไม่เกี่ยวกับเราเลย ก็ยังมีความสุขเพิ่มขึ้นได้อีก 10% และเห็นไหมคะว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสุขที่เราเนี่ยสามารถส่งต่อให้กับคนรอบข้างของเราได้ เพียงแค่เรามีความสุข งั้นลองมาถามตัวเองก่อนค่ะว่าทำไมเราจึงคิดว่า ไม่มีความสุข เพราะการมีความสุขของเรา มันสร้างประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับการเปลี่ยนแปลงแค่ 1% แต่ส่งผลให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปได้ 100% เลยค่ะ บทที่ 4 เหตุใดการฝึกฝนจึงไม่ทำให้เป็นเลิศและควรทำอย่างไร ในสัปดาห์ที่ 4 นี้นะคะ เคนก็จะเดินทางไปพบกับ คนที่ประสบความสำเร็จในกลุ่ม 1% ค่ะ เขาก็คือบ๊อบค่ะ มีอาชีพเป็นนักธุรกิจและก็เป็นนักแล่นเรือใบนะคะ มาดูกันว่าเขาจะให้บทเรียนอะไรกับเคนบ้าง การที่บ๊อบเป็นนักธุรกิจและเป็นนักแล่นเรือใบ เขาก็เลยชวนเคนเนี่ยออกเรือ ระหว่างที่อยู่ในเรือเขาก็สอนเคนว่า ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด ทุกคนล้วนต้องฝึกฝน และฝึกฝนเกิน 10,000 ชั่วโมงขึ้นไปทั้งนั้น แล้วคุณจะเชี่ยวชาญอย่างเป็นคนที่เป็นมืออาชีพเลยทีเดียว ถ้าคุณทุ่มเทเวลาและฝึกฝนอย่างจริงจัง คุณก็จะเป็นคนที่เชี่ยวชาญ เคนรู้สึกไม่เชื่อ จึงถามว่าทำไม เคยเห็นคนที่ทำงานมา 30 ปีก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ บ๊อบจึงบอกว่าคนมี2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือคนที่ทำงาน 30 ปี โดยที่ไม่ได้ประสบการณ์ 30 ปีจริงๆ พวกเขามีประสบการณ์แค่ 1 ปี แต่ทำซ้ำ 30 ครั้งเท่านั้นเอง พวกเขาจึงไม่พัฒนา แล้วก็ทำแบบซ้ำๆเดิมๆ แล้วก็มาบ่นว่าฉันทำงานหนัก แต่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ทำงาน 30 ปีแบบมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง และสุดท้ายเขาก็เกิดการเชี่ยวชาญ แล้วก็ทำให้เขาเติบโตจนประสบความสำเร็จ ซึ่งคนทั้งสองกลุ่มเนี่ยมันต่างกันอยู่ที่คุณภาพของการฝึกฝน ไม่ได้เกิดขึ้นจากจำนวนชั่วโมงที่ฝึกฝน แต่มันขึ้นอยู่กับคุณภาพ ของจำนวนชั่วโมงต่างหาก พวกเขามีความตั้งใจในการฝึกฝน จุดประสงค์ของความตั้งใจในการฝึกฝนก็คือการพัฒนาสมรรถภาพโดยเฉพาะ จึงจำเป็นที่จะต้องทำซ้ำพร้อมกับรับคำติชมแบบสร้างสรรค์ ให้เปลี่ยนวิธีหรือเปลี่ยนการปฏิบัติ ให้มันกลายเป็นการฝึกฝน หัวใจของการฝึกฝนก็คือการได้รับ feedback เวลาที่เราทำงาน เราก็ควรที่จะแบ่งเวลาในการประชุม เพื่อที่จะ feedback กันในเรื่องของการทำงาน เพื่อให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็เกิดการแก้ปัญหาหรือว่าเกิดความเชี่ยวชาญในมุมมองที่แตกต่างกัน และให้คำแนะนำซึ่งกันและกันโดยไม่มีอคติใดๆเข้าไปเกี่ยวข้อง ก็จะทำให้ทีมของเราเนี่ยเกิดการพัฒนา บ๊อบก็ยังแนะนำอีกว่าในทุกการทำงานหรือทุกการกระทำของเรา มันมีเรื่องของแรงกดดัน เพื่อพิจารณาของแรงกดดันในการทำงานเนี่ย ถ้าเราให้ระดับ 1-10 คือแรงกดดัน ก็ตอนที่เรากลับมาทบทวนเรื่องของการทำงานในช่วงแรกๆของเราอ่ะ มันจะรู้สึกอยู่ที่ประมาณ 2-4 ของความกดดันนั้นใช่ไหมคะ ทีนี้นั่นแหละมันคือจุดระดับของความยืดหยุ่นที่เรารู้สึกว่าเราถูก กดดันให้ออกมาจาก comfort zone หรือเขตสบายของเราเพียงเล็กน้อย พอคุ้นเคยจุดนั้นมันก็จะกลายเป็นระดับที่1ไปในที่สุดนะคะ จากนั้นเราก็จะต้องมา speed ตัวเองค่ะ เร่งตัวเองกลับไปอยู่ที่ระดับ แรงกดดันอยู่ที่ 2-4 ครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะต้องบังคับลูกของเราให้อยู่ในระดับไม่ต่ำกว่า 5 6 หรือ 7 ด้วยซ้ำ นั่นก็คือระดับของความตึงเครียด การกดดันให้ตัวเองอยู่ในระดับของความตึงเครียดเนี่ยมันจะมีผลดีต่อเราค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแรงสนับสนุนที่เหมาะสมเรานะคะ ทีนี้เราก็ต้องมีทั้งเพื่อนทั้งโค้ช ทั้งสมาชิกในครอบครัวหรือว่าที่ปรึกษา หรือเพื่อนที่ดีๆ ที่เต็มใจให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ ได้รับความรู้จริงๆ เป็นแบบตรงไปตรงมา นั่นก็คือประสบการณ์ที่คุณจะต้องฝึกฝนอย่างน้อย 10,000 ชั่วโมง บ๊อบเตือนว่า ถ้าคุณกดดันตัวเองเกินระดับ คุณจะถึงจุดแตกหัก และท้าทายตัวเองแบบสุดขีด คุณก็จะไม่สามารถรับแรงกดดันนั้นได้ ไม่ว่าจะมีแรงสนับสนุนมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับตัวเองนั่นเอง บ๊อบเขาบอกว่า ผมเคยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา แต่สุดท้ายผมก็ตระหนักว่ามันเป็นวิธีที่ไม่ได้ประโยชน์สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีคนที่เก่งกว่าผมอยู่เสมอ พอเราเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองแล้ว นั่นแหละเราจึงเข้าใจ แล้วก็เริ่มประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง คุณจะเห็นว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองเนี่ยคือวิธีที่เป็นประโยชน์มากกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณจะกลายเป็นคนเก่งกว่าตัวคุณเอง 1% และนั่นก็คือคุณเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ จากจุดที่คนอื่นยืนนำหน้าอยู่ก่อนไม่ได้ คุณจะเริ่มต้นจากจุดที่คิดว่าพวกเขาจะยืนเป็นจุดต่อไปไม่ได้ คุณเริ่มต้นจากจุดที่อยากยืนไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่คุณต้องเริ่มต้นจากจุดที่ยืนอยู่นี่ล่ะ คุณอาจจะนึกถึงวันพรุ่งนี้ก็ได้ ถ้าจะฝันถึงอนาคตอีกเล็กน้อยก็ได้ แต่ต้องยึดกฎว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วพลังของความคิดบวกก็เป็นเรื่องสำคัญ การตั้งความหวังเป็นสิ่งที่ดี แต่คุณไม่ลงมือทำให้สำเร็จมันก็กลายเป็นแค่กลยุทธ์ที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย หลายคนมีแผนดี คิดในแง่บวก แต่ไม่นำแผนมาลงมือทำ ทำในสิ่งที่จะนำไปสู่ความฝัน มันก็ไม่สำเร็จ ให้เปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองให้เก่งขึ้น 1% อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่ต้องสนใจคนอื่นในที่ทำงาน ขอแค่พิจารณาตัวเองให้พัฒนาเพิ่มขึ้น 1% ขอแค่ทุกวินาทีให้มีการพัฒนาเพิ่มขึ้น 1% ถ้าคุณพัฒนาตัวเองแค่วันละ 1% วันแรกคุณพัฒนาจาก 0 ขึ้นเป็น 1% แต่วันที่ 2 คุณไม่ได้เริ่มจาก 0 แต่คุณเริ่มจาก 1 มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณก็จะไม่ได้พัฒนาจาก 0 อีกต่อไป เพราะฉะนั้นพอครบ 365 วัน เท่ากับคุณเนี่ยได้พัฒนาไปแล้ว 365% คุณก็เก่งขึ้น หลายคนประเมินความสามารถของตัวเองสูงไปสำหรับการทำให้สำเร็จใน 1 วัน และหลายๆคนก็ประเมินความสามารถของตัวเองต่ำไปสำหรับการทำให้เสร็จสิ้น หรือเสร็จสิ้นภารกิจภายใน 365 วัน ดังนั้นให้โฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำให้ดีขึ้น ในระยะเวลา 1 ปี แล้วค่อยๆทำสิ่งนั้นเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นวันละ 1% ค่ะ ในบทที่ 4 นี้นะคะ ก็สรุปออกมาได้เป็นหัวข้อดังนี้นะคะ 1. การดีเลิศที่สุดของที่สุดจะต้องใช้เวลาตั้งใจฝึกฝน 10,000 ชั่วโมง 2. ทุกคนที่ใช้เวลาตั้งใจฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจะพัฒนาสมรรถภาพได้ 3. ให้เปลี่ยนงานประจำที่ทำอยู่เป็นการตั้งใจฝึกฝนอย่างจริงจัง 4. ให้เปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองไม่เปรียบเทียบกับคนอื่น โดยการประเมินตัวเองว่าทำงานได้ดีแค่ไหน และครั้งต่อไปจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไร และคุณก็จะต้องขอรับคำติชมหรือ feedback อย่างสร้างสรรค์จากทีมของคุณ แล้วก็จัดการเป้าหมายที่ท้าทายความสามารถ แต่บรรลุได้ด้วยแรงสนับสนุน 5. วางแผนล่วงหน้าและกำหนดเป้าหมายให้ชัด แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ นี่ก็คือบทที่ 4 นะคะ บทที่ 5 สูตร 30 วันที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ตอนนี้ก็มาถึงสัปดาห์ที่ 5 ที่เคจะต้องเดินทางไปพบกับบุคคลสำคัญคนที่ 5 ของกลุ่ม 1% นะคะ เขาก็คือคริส นักจิตวิทยาเจ้าของคลินิกแห่งหนึ่งนะคะ ก่อนจะมาที่นี่เครู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่เหมาะกับกระบวนการที่กำลังทำอยู่ เพราะรู้สึกว่าตัวเองกำลังทำอะไร มันจะได้ผลจริงเหรอ โค้ชจิมบอกเขาว่าการกระทำทั้งหมดที่เขากำลังตกลงทำเนี่ยมันจะต้องเจอปัญหาและอุปสรรคระหว่างทางมากมาย แต่ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ และอุปสรรคเรื่องที่สำคัญที่สุดที่เขารู้สึกก็คือว่าการใช้เวลา 10,000 ชั่วโมงที่จะทำให้เขาเก่งขึ้นแค่ 1% เนี่ยนะ มันจะทำให้เขาประสบความสำเร็จ เขาเริ่มรู้สึกข้องใจ แต่มันก็เป็นคำมั่นสัญญาของเขาที่จะต้องทำตาม เมื่อเขาเจอกับคริส เขาก็คิดว่าคริสเนี่ยคงจะผิดหวัง ที่เขาเริ่มไม่เชื่อมั่นในกฎหรือกระบวนการที่กลุ่ม 1% ทำกัน แต่ก็รู้สึกแปลกใจว่าคริสก็ต้อนรับเขาอย่างดี คริสกลับบอกเขาว่า ได้ฟังจากโค้ชจิมคร่าวๆมาแล้วว่าเคนรู้สึกอย่างไร เคนก็เลยบอกว่าตัวเขาเองเข้าใจว่าการพัฒนาแค่ 1% นะ มันจะเป็นกระบวนการที่จะทำให้เกิดผลสำหรับตัวเขาแค่ 1% เขาไม่มีเวลามากมายในการที่จะฝึกขนาดนั้นหรอก และถ้าต้องใช้เวลาว่าง 10,000 ชั่วโมง จะมีประโยชน์อะไรถ้าทำไปแล้วเขาก็เก่งได้ขึ้น 1% เท่านั้นเอง ทำให้เขารู้สึกว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับเขา คริสก็เลยให้เขามองย้อนไปที่วันที่เขาได้ไปเจอกับคาร์ลอสครั้งแรก แล้วก็เริ่มฝึกไดรฟ์กอล์ฟ คุณเห็นไหมว่าการที่คุณแค่ตั้งใจฝึกสัปดาห์ละ1ครั้งเท่านั้นเอง คุณก็ยังมีพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 1% ใช่ไหม นั่นแหละคือการพัฒนาแล้ว คุณเห็นผลของมันแล้วใช่ไหม เรื่องของการพัฒนา 1% ก็เช่นกัน ถ้าคุณทำได้ คุณตั้งใจฝึกฝน ให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ก็จะไม่มีวันที่จะสิ้นสุดการพัฒนาที่เพิ่มพูนอย่างต่อเนื่องได้แบบแน่นอน คริสแนะนำให้เคนตั้งเป้าในเรื่องของการพัฒนา 1% โดยให้มองที่กรอบระยะเวลาที่ยาวให้เพียงพอที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง เช่น พัฒนาสัปดาห์ละ 1% ภายในระยะเวลา 1 ปี 2 ปี หรือว่า 5 ปี เพราะในสัปดาห์แรกคุณจะเริ่มพัฒนาเพิ่มขึ้น 1% และพัฒนาเพิ่มขึ้น 1% ทุกๆ สัปดาห์ถัดไป ถัดไปสะสมการพัฒนา เราก็คงเคยเห็นหรือว่าเคยทำกันมาแล้วใช่ไหมคะ เวลาที่เราตั้งเป้าหรือตั้งปณิธานในช่วงของปีใหม่เนี่ย แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ผลกันเท่าไหร่ เป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยทำตามเป้าหมายหรือปณิธานของตัวเองไม่ได้ อย่างน้อยก็ 88% เลย แล้วก็มีแค่ 12% เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ ซึ่ง ผลมันส่งผลเสียต่อจิตใจมาก มันเกิดจากเป้าหมายนั้นน่ะมันกว้างเกินไปหรือว่าใหญ่เกินไป ต้องการการเปลี่ยนแปลงที่มากเกินไป พอทำไม่ได้ก็ล้มเลิกหมดความสนใจไปในที่สุด และ 25% คือคนที่ล้มเลิกเป้าหมายในสัปดาห์แรก เพราะว่าท้อแท้วิธีการก็คือให้เราเลือกค่ะ 1 เป้าหมายเท่านั้น หรือ 1 พฤติกรรมเท่านั้นที่เราอยากจะเปลี่ยน เช่น ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองเรื่องของการออกกำลังกาย อยากจะให้ตัวเองเนี่ยลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้ทุกวัน เราก็ต้องโฟกัสเรื่องของการออกกำลังกาย ต้องทำต่อเนื่อง 30 วัน ซึ่งเราอาจจะใช้วิธีการเดิน วิ่งอย่างต่อเนื่องก็ได้ในทุกๆวันทำให้ครบ 30 วันค่ะ วันละแค่ 1% หรือวันละแค่ 1 กิโลเท่านั้น ครบ 30 วันคุณก็ได้ 30 กิโลแล้ว เมื่อทำครบ 30 วันนะคะ มันจะกลายเป็นนิสัยโดยอัตโนมัติค่ะ แค่เราเพิ่มเป้าหมายเพิ่มขึ้นเดือนละ 1 เป้าหมาย พอทำครบ 1 ปีเราก็จะพบว่าเราสามารถทำสำเร็จได้ถึง 12 เป้าหมายเลย แต่ถ้าเราไปให้ความสำคัญกับหลายเป้าหมาย หลายพฤติกรรมที่อยากเปลี่ยนแปลง จนไม่สามารถโฟกัสได้ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดการท้อแท้ค่ะ และไม่สามารถทำสำเร็จได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ ให้โฟกัสแค่ 1 เรื่องที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงจริงๆ และที่สำคัญต่อเป้าหมายของเราจริงๆ การจดบันทึกก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้ เพราะว่ามันจะเป็นการยืนยันว่าเราได้ทำไปถึงไหนแล้ว มีอะไรที่ประสบความสำเร็จบ้าง เมื่อสำเร็จเราก็ให้รางวัลกับตัวเองค่ะ นี่ก็คือในการตั้งเป้าหมายนะคะว่าตั้งทีละ1เป้าหมายค่ะ ช่วงเวลาที่เราได้เรียนรู้และทำอะไรที่แปลกๆใหม่ๆเนี่ยสมองของเรามันก็จะเริ่มเกิดการเชื่อมต่อ ฉะนั้นการสร้างพฤติกรรมเชิงบวกหรือทำลายพฤติกรรมเชิงลบ ก็จะต้องใช้ความพยายามตั้งสติทำให้มากกว่า 21 วันด้วยนะคะ ส่วนสูตรที่คริสแนะนำก็คือ 30 วันค่ะ จะช่วยได้มาก เพราะว่าการบันทึกลงในปฏิทินและก็ติดตามผลนะมันทำได้ง่ายกว่า ทำให้โอกาสที่จะพิสูจน์เรื่องราวต่างๆ ทำให้พฤติกรรมใหม่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันได้จริง ในแง่ของ 1% ส่วนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับวาทะที่ยอดเยี่ยมของวูดดี้ อัลเลนที่ว่าแค่ลงมือทำชีวิตก็เดินหน้าไปได้ตั้ง 90% แล้ว แค่คุณวางเท้าข้างหนึ่ง หน้าเท้าอีกข้างหนึ่งไปเรื่อยๆ ไม่ช้าคุณก็ลงเอยที่จุดหมายที่คุณต้องการไป พอฟังมาถึงตรงนี้เคนก็เลยถามคริสว่าคุณมีเคล็ดลับที่จะช่วยให้ผมผ่านช่วงเวลา 30 วันแรกไปได้อย่างไรบ้าง คริสก็เลยบอกว่าการที่เราจะผ่านเรื่องราวต่างๆ เราต้องค่อยๆให้รางวัลตัวเองที่ยังยึดมั่นในพฤติกรรมใหม่นั้น และอาจจะต้องบอกกับเพื่อนหรือทีมงานถึงเป้าหมายของคุณ เพื่อให้เป็นแรงสนับสนุน และคุณเองก็ต้องเน้นที่ความรู้สึกว่ามันสุดยอดสักแค่ไหนนะ ถ้าทำสำเร็จ ไม่ใช่คิดว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าทำไม่สำเร็จ ให้เริ่มจากการเขียนพฤติกรรมใหม่ หรืออะไรที่เราอยากจะเปลี่ยน แล้วก็จดบันทึกประจำวันว่ามีความคืบหน้าอะไรไปแล้วบ้าง ถ้าเผอิญว่าพฤติกรรมที่คุณต้องการทำนั้นน่ะ มันมี2จุดที่มันสามารถเชื่อมโยงกันได้ เช่น การลดน้ำหนักและการออกกำลังกาย คุณก็อาจจะจัดการกับพฤติกรรมทั้งสองอย่างนี้ไปพร้อมๆกันได้ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกัน คุณจะต้องโฟกัสทีละ1จุด มันจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ถ้าเรามุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการที่จะลงมือทำสิ่งต่างๆ 1% ก็จะประสบความสำเร็จได้ ความเชื่อของเรามีอิทธิพลต่อความสำเร็จและการบรรลุเป้าหมายของเราอย่างแน่นอน ถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งที่คนอื่นพูดเกี่ยวกับตัวคุณในด้านลบเป็นเรื่องจริง คุณก็จะรู้สึกว่าคุณล้มเหลวหรือยอมแพ้ แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น คุณก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ คุณจะเอาชนะคำพูดเหล่านั้นได้ คริสมีคำแนะนำเพิ่มที่เป็นประโยชน์มากก็คือ อิทธิพลของคำว่ายัง เช่น ถ้าเราพูดว่า ฉันไม่ได้เป็นเศรษฐี ฉันไม่ได้เป็นเศรษฐี คุณลองพูดใหม่นะคะ ฉันยังไม่ได้เป็นเศรษฐี สองประโยคนี้มีความหมายต่างกันใช่ไหมคะ ประโยคแรกเนี่ยเป็นการจบเลยค่ะว่าฉันไม่ได้เป็นเศรษฐี และก็คงไม่ได้เป็นเศรษฐีแน่นอน แต่ประโยคที่สองมันมีความหมายว่า ตอนนี้ฉันยังไม่ได้เป็นเศรษฐี แต่อนาคตไม่แน่ ฉันจะเป็นเศรษฐีก็ได้ เห็นไหมคะว่า แค่คำว่ายังก็ยังมีความหมายมากมายขนาดนี้ หรือวันนี้มีคนพูดว่าคุณไม่เก่ง คุณก็เลยคิดว่าฉันไม่เก่ง ถ้าคุณใช้คำว่าวันนี้ฉันยังไม่เก่ง มันจะดีกว่าไหม เพราะเรายังมีโอกาสเก่งมากขึ้นในวันข้างหน้าจริงไหมคะ คำว่ายังเนี่ยจึงมีอิทธิพลมาก คริสบอกว่ามันมีผลงานวิจัยว่าคนที่เปลี่ยนแปลงได้สำเร็จมักพลาดค่ะ พลาดพลั้งในช่วงแรกๆของการเริ่มต้นนะคะ ข้อแตกต่างก็คือพวกเขามองว่าความผิดพลาดดังกล่าวนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมความยึดมั่นของตัวเขาเอง ไม่ให้เกิดหายนะขึ้น ความผิดพลาดหรือความพลาดพลั้งไม่จำเป็นต้องกลายเป็นหายนะหรอก หลังจากที่เคนได้พบกับคริสก็ปรับเป้าหมายเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจุดละ 1% และวางแผนที่จะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้ทันที แล้วเขาก็สรุปได้ว่าเขาได้อะไรจากคริสบ้าง ดังนี้ค่ะ 1. ฝึกฝนพฤติกรรมที่ต้องการเปลี่ยนแปลงที่เลือกไว้ทุกวัน ต่อเนื่อง 30 วัน มันจะกลายเป็นพฤติกรรมที่ทำได้โดยอัตโนมัติ 2. ทำแบบเดียวกันกับพฤติกรรมจุดอื่นๆ โดยทำทีละจุดเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน 3. ตระหนักว่าความเชื่อคือตัวกำหนดว่าคุณจะรู้สึกและทำแบบใดกับเหตุการณ์ต่างๆ 4. ปรับเปลี่ยนความเชื่อในแง่ลบเพื่อช่วยให้บรรลุเป้าหมาย 5. อย่าปล่อยให้ความพลาดพลั้งกลายเป็นหายนะ ต่อไปเป็นบทที่ 6 ค่ะ การไม่ทำอะไรช่วยให้คุณยิ่งทำสำเร็จได้อย่างไร เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เคนจะไปพบกับกลุ่มคน 1% นะคะ ชื่อเจฟค่ะ เจฟเนี่ยเป็นอดีตนักไตรกีฬาโอลิมปิก เคนมาพบกับเจฟด้วยความรู้สึกที่ตื่นเต้น ที่จะทำให้เข้าใจหัวใจสู่การพัฒนาแค่ 1% เป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว เพราะไม่ว่าจะต้องใช้ความพยายามพิเศษในเรื่องใดเขาก็พร้อมแล้ว สำหรับหัวข้อวันนี้คือการไม่ทำอะไรช่วยให้คุณยิ่งสำเร็จได้อย่างไร จากการที่เจฟเป็นนักกีฬาไตรกีฬาโอลิมปิกเนี่ย สิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากการเป็นนักกีฬาโอลิมปิกก็คือการซ้อมที่ไม่หยุดพักเลย ทำให้เขาแพ้คู่แข่ง 1% ซึ่งเขาไปดูตารางการฝึกของคนที่ได้ที่ 1 จะมีตารางการหยุดพักทุกช่วงของการซ้อมเสมอ การทำอะไรแบบไม่พักเลย เราก็จะเหนื่อยแล้วก็จะเลิกทำสิ่งนั้นไป หรือทำแล้วไม่ได้ผลดี เราก็จะหยุดทำสิ่งนั้นไป เชฟแนะนำว่าให้ทำงานในแต่ละช่วง 90 นาที แล้วก็หยุดพัก รวมถึงการนอน ก็นอนแบบมีคุณภาพวันละ 8 ชั่วโมง เราจะต้องจัดสรรเวลาที่สำหรับเที่ยวพักผ่อนด้วย เพื่อชาร์จพลังงานให้กับตัวเราเอง เพราะการพักผ่อนเป็นการเคลียร์สมองให้โล่ง การได้ไปพักผ่อนได้เปลี่ยนสถานที่ก็จะทำให้เราผ่อนคลาย และกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เคนก็สรุปออกมาได้ 5 ข้อในการที่มาพบเจฟในวันนี้นะคะ 1 ก็คือต้องมีช่วงเวลาตั้งใจพยายามฝึกฝนและฟื้นฟูสมรรถภาพตามแผนสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตลอดวัน 2. ตั้งใจทำงานช่วงละไม่เกิน 90 นาที แล้วก็ต้องหยุดพัก 3. ออกกำลังกายครั้งละ 20 นาทีสัปดาห์ละ 3 ครั้งโดยใช้ช่วงเวลาของวันหยุด แล้วก็ 4. นอนกลางวัน 10-30 นาที 5. นอนคืนละไม่น้อยกว่า 8 ชั่วโมง 6. เที่ยวพักผ่อนเป็นประจำ นั่นก็คือบทเรียนที่เคนได้เรียนรู้ บทที่ 7 จบกระบวนการ เคนได้ผ่านการเรียนรู้จากสมาชิกกลุ่ม 1% ทุกคนแล้ว เคนก็ยินดีที่ได้พบว่าการเดินทางไม่ได้สิ้นสุดลงตรงนั้น 5 สัปดาห์นับจากวันที่เคนไปพบกับเจฟ ทำให้หลักการการพัฒนาแค่ 1% มีผลทุกแง่มุมของชีวิต และความเข้าใจของเขาก็ชัดเจนมากขึ้น เคนจึงมาทบทวนรายการสิ่งต่างๆที่จะต้องเรียนรู้ว่าจะต้องนำหลักการต่างๆไปใช้อย่างไร และก็เตือนตัวเองให้ไม่ลืมหลักการที่ว่าจะต้องไปนำไปทำอย่างสม่ำเสมอ และนั่นก็คือบทเรียนที่เคนได้เรียนรู้จากโค้ชจิมและเพื่อนๆของโค้ชจิมอีก 6 คนนะคะ แล้วก็เริ่มเอามาลงมือทำ แล้วท่านผู้อ่านได้เรียนรู้อะไรจากหนังสือเปลี่ยนแค่ 1% ชีวิตดีขึ้น 100% บ้างคะ ครูว่าจะสรุปคร่าวๆนะคะ ว่าสิ่งที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ 1 ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด แค่เราเก่งกว่าตัวเราเองทุกๆวัน วันละ 1% หรือสัปดาห์ละ 1% ก็พอ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ให้เปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองค่ะ 2 แรงจูงใจก่อให้เกิดการกระทำ ถ้าเราไม่มีแรงจูงใจ ให้เริ่มต้นการกระทำ เดี๋ยวแรงจูงใจก็จะมาเอง เช่น ถ้าไม่อยากอ่านหนังสือ ให้เริ่มอ่านหนังสือ ไม่ชอบวิ่ง ให้เริ่มวิ่ง แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆเปลี่ยนไป พัฒนาไป เราก็จะมีนิสัย เป็นไปตามที่เราได้ฝึกฝนนั่นเองนะคะ 3 ให้เลือกทำในสิ่งที่มีผลกระทบกับชีวิตและเป้าหมายมากที่สุด ให้ตกผลึกดูว่าอะไรที่คุณลงแรง 20% ได้ผล 80% ถ้าทำแบบนี้ก็จะเหนื่อยน้อยลง แต่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ 4 ไม่ได้นับจำนวนชั่วโมง เวลาในการฝึกฝน แต่ให้นับคุณภาพของการฝึกฝน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การเรียนรู้อะไรก็ตาม ขอให้โฟกัสในสิ่งที่คุณกำลังทำ อย่าโฟกัสในหลายๆอย่างที่เรียกว่า multitask ถ้าคุณกำลังเรียนก็ต้องเรียน ถ้าคุณกำลังทำงาน คุณก็ต้องทำงาน ทำบทความก็ต้องทำบทความ ไม่ใช่ทำทุกอย่าง ในเวลาเดียวกัน เหมือนกับที่คนพูดว่า กินทีละคำ ทำทีละอย่าง เกิดประสิทธิภาพสูงสุด 5. สูตร 30 วัน ให้เลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียง1พฤติกรรมต่อเนื่อง 30 วัน เพื่อจะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ดีขึ้น เช่น ถ้าคุณอยากเก่งเรื่องของการอ่านหนังสือ คุณก็ลงมือทำเฉพาะเรื่องของการอ่านหนังสือ วันละ 30 นาที ทำทุกๆวันเป็นเวลา 30 วัน พอครบ 30 วัน คุณก็จะได้นิสัยรักการอ่าน พอเดือนถัดไปคุณก็เลือกพฤติกรรมที่คุณอยากจะเปลี่ยนอีกหนึ่งเรื่อง เช่น คุณอยากจะออกกำลังกาย คุณก็เริ่มต้นออกวิ่งในทุกๆวัน และทำต่อเนื่อง 30 วัน คุณก็จะได้นิสัยรักการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่าง และคุณก็ทำแบบนี้ไปทุกๆเดือนที่ต้องการเปลี่ยนนิสัยไปทีละหนึ่งเรื่อง เมื่อครบ 1 ปี คุณก็จะได้พฤติกรรมดีๆ ใหม่ๆ เพิ่มขึ้น 12 พฤติกรรม 12 อุปนิสัย และอย่าลืมว่าคุณจะต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสม คือการทำงานทุกๆ 90 นาที ควรจะพัก 20 นาทีค่ะ เพื่อให้สายตาและก็สมองของคุณได้พักบ้าง การนอนก็เช่นกัน คุณจะต้องนอนให้ได้วันละ 8 ชั่วโมง หาเวลาไปเที่ยวพักผ่อน เปลี่ยนสถานที่บ้างเพื่อชาร์จพลังงานให้กับตัวเอง ถ้าคุณสามารถจัดการแผนที่จะเปลี่ยนแปลงแค่ 1% ได้ในทุกๆวัน คุณก็จะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงดีขึ้น 100% ตามคำแนะนำของหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ อยากฟังว่าคุณคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของคุณ 1 พฤติกรรมใน 1 เดือนแรกนี้ ลองคอมเมนต์มาท้ายคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณเริ่มวันนี้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เอวา Inspire ขอบคุณและสวัสดีค่ะ